สวัสดีตาเครื่องเครื่อง วันนี้เราว่า วันนี้เราว่าจะมาอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ดีไหม ดีไหมคะ วันนี้เราอะ จะมาไปโรงเรียนนะคะ โอเคไหมคะ โอเคเหรอคะ โอเค ไปเช้าแล้ว <laughs> ไปกัน ไปกันเลยค่ะ เด็กๆไปกันเลยค่ะเด็กๆ เฮ้ยตื่นเต้นน่ะ เด็กๆตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นเหรอคะ ดูนี่มีหน้าลิ้นมีดูนี่มีหน้า ดูที่มีหน้าด้วย แล้วก็ อันนี้ที่รักษาตัวเหรอ อืม <laughs> ดูนี่ อุ้ยไม่ได้หรอก ไม่ได้อะ อุ้ยไม่ได้เฮ้ย เราปากทำไมมาเป็นแบบนั้นเนี่ย เอาอันนี้สิ อู้ ฉีดไม่ได้ฉีดไม่ได้ <laughs> เฮ้ย โอเค ขึ้น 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 ขึ้นเอาไปไหนแล้ว มา ตาสามปั่น โอ้คุณใช้คาราเหรอเนี่ย กินข้าว นี่กินข้าว พิซซ่า ยำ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  ตื่นเต้นตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมโอเค กลับบ้านดีกว่านะ แล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย ถ้าชอบแล้วแล้วต้องกดไลค์ด้วยนะคะบ๊ายบาย นี่